การขอเนี่ยไม่ยาก นักธุรกิจเราเนี่ยขอกันทุกเดือนอยู่แล้วนะประกาศเป้าหมาย <laughs> แต่ทีนี้เราจะเชื่อว่าเอ่อเราจะมั่นใจว่าเราจะได้เป้าหมายนั้นจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยมันจะพิสูจน์ยังไง เรื่องกฎแห่งแรงดูดเนี่ยผมว่านักธุรกิจ แอมเวย์เนี่ยค่อนข้างคุ้นเคยนะเพราะ The Secret พูดถึงเรื่องของขอเชื่อรับ แล้วก็ The Magic เนี่ยพูดถึงเรื่องของปาฏิหาริย์ของการสำนึกรู้คุณก็เรื่องของการขอบคุณนั่นเองก็จะมาเติมในส่วนของการรับนั่นแหละครับ แล้วก็เล่มล่าสุดของรอนดาเบิร์นก็คือ The Greatest Secret โอ้โหความลับที่ยิ่งใหญ่นะครับ เล่มนี้จะเหมือนคล้ายๆกับพุทธศาสนาแหละนะครับ จะเชื่อมโยงกันแหละคอนเซปต์ก็คือจะอยู่กับการรับรู้ นี้ถ้าอ่านทั้งทั้งสามเล่มได้เนี่ยก็จะเข้าใจคอนเซปต์แล้วก็ไปใช้เรื่อง The Secret มากขึ้น แต่หนังสือ The Secret เนี่ยมันมี background มาจากหนังสือเรื่องของศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ เขียนโดย Wallace D. Wattles นะครับ เป็นหนังสือเก่าแก่นะ Wallace นะครับก็พูดถึงเรื่องของคัมภีร์มรกตนะครับ มีอยู่ในบันทึกของไอแซคนิวตันเหมือนกัน นี่ อันนี้เป็นหนังสือที่ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอายุกว่า สามหมื่น ปีนะครับ คนเขียนเนี่ยเป็นชาวแอตแลนติส แล้วก็แอตแลนติสล่มสลายก็มาสร้างอาณาจักรที่พีระมิด เขาก็เขียนองค์ความรู้ของเขาในแผ่นมรกตสี่สองแผ่นนะครับ มีแปลเป็นไทยแล้วนะ คัมภีร์ของทอสนะครับ ก็จะมี keyword หนึ่งพูดถึงเรื่องของข้างบนเป็นอย่างไรข้างล่างเป็นอย่างนั้น ภายในเป็นอย่างไรภายนอกเป็นอย่างไรก็คล้ายๆเรื่องของ The Secret เหมือนกันอ่ะทีนี้ The Secret คืออะไรก็คือความลับและความลับที่ว่าก็คือเรื่องของกฎแรงดึงดูด โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาบอกกฎแรงดึงดูดระบุว่าสิ่งใดก็ตามที่ครอบงำความคิดของคุณ คือสิ่งที่คุณจะได้รับในที่สุด ดังนั้นหากคุณคิดถึงสิ่งต่างๆที่คุณไม่ต้องการ คุณจะได้รับเฉพาะสิ่งที่คุณไม่ต้องการ ชีวิตเราเป็นไปตามความคิดของเรานะครับ ในทางตรงข้ามถ้าคุณจินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตเท่านั้นคุณก็จะได้รับมันอ่าแต่ธรรมชาติของมนุษย์ก็จะคิดลบบ้างนะครับ คิดถึงสิ่งไม่ดีบ้างนะครับ เป็นธรรมชาติ แต่เนี้ยถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์ของกฎแรงดึงดูด คือเราต้องควบคุมความคิดเราให้เป็นความคิดเชิงบวกนั่นเอง ทำไมกฎแรงดึงดูดจึงได้ผลนะครับหนังสือเล่มนี้ก็อธิบายเรื่องของวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ที่เป็นควอนตัมด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องของจักรวาลในประกอบด้วยพลังงานไอน์สไตน์เนี่ยเคยพูดไว้นะครับ ก็คือสมการของ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองเนี่ยสารสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานแล้วก็ในทางกลับกันได้นะครับ แล้วก็พลังงานทั้งหมดเนี่ยมันมีคลื่นความถี่ ความคิดของเราเนี่ยก็ปล่อยคลื่นความถี่นะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็จะดึงดูดเหมือนกันนะครับ เหมือนส้อมเสียงที่มีโน้ตเบอร์เดียวกันนะครับ ถ้าอยู่ในห้องนะครับ ถ้าอยู่คนละมุมนะครับ แต่เบอร์ที่สั่นเนี่ยก็จะรับถึงแรงสั่นอีกอันหนึ่งได้ ต่อให้ไอ้ตัวส้อมเสียงที่มันอยู่ใกล้ๆแต่มันเป็นคนละเบอร์เนี่ยมันก็จะไม่ไม่สั่นตามนะเพราะคลื่นความถี่มันต่างกัน หลักการก็เป็นแบบนี้ ความคิดเราเป็นความถี่ครับ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็จะสั่นสะเทือนกับพลังงานอื่นๆนะครับในจักรวาล นะครับแล้วอย่างที่เราทราบเรามีเครื่องตรวจสมองใช่ไหมครับเรื่อง อี อี จี เนี่ยครับก็สามารถตรวจคลื่นความถี่ได้ อ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของ ควอนตัมนิดนึง อันนี้คือแบบจำลองอะตอมตั้งแต่รุ่นแรกเลยเป็นกลมๆทึบๆ ต่อมาทอมสันบอกเฮ้ยไม่ใช่มันมีอิเล็กตรอนด้วย ต่อมาก็เนี่ยรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่กระจายอย่างนี้นะมันจะวิ่งโคจรตรงกลางมีนิวเคลียส แล้วก็โบเนี่ยในปี หนึ่งเก้าสิบสามเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันมีชั้นของพลังงาน แต่ตอนนี้แบบจำลองควอนตัมที่ได้รับการยอมรับและถูกต้องที่สุดก็คือ ความจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นนิวเคลียสจริงนะครับ แต่ในระหว่างนี้อิเล็กตรอนเนี่ยตรงนี้เป็นแบบจำลองแบบหมอก คือมันเป็นความน่าจะเป็น มันไม่สามารถบอกได้ว่าอยู่ตรงไหนต่อเมื่อเราเข้าไปสังเกตมันถึงจะปรากฏขึ้น ไม่เข้าไปสังเกตนะครับ มันก็จะเป็นหมอกความน่าจะเป็นของอิเล็กตรอน อันนี้ก็เริ่มที่จะสะท้อนภาพความจริงของจักรวาลบางอย่างให้เราทราบและจากการค้นพบตรงนี้ในระดับอะตอมนะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแสงยอมรับกันทุกวันนี้แล้วว่าแสงเนี่ยเป็นทั้งคลื่นและอนุภาค ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมาก นะครับ แต่ก่อนเราคิดว่ามันเป็นคลื่นนะครับเราก็มาค้นพบเรื่องของความเป็นอนุภาคจากปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกที่ไอน์สไตน์คิดค้นนะครับ ก็คือเอาแสงยิงใส่แผ่นโลหะแล้วก็อิเล็กตรอนของแผ่นโลหะกระเด็นขึ้นมานั่นเอง สรุปก็คือแสงเนี่ยเป็นทั้งคลื่นจะเรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นอนุภาคนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นโฟตอน อันนี้คือสิ่งที่เล็กในระดับที่เป็นอนุภาคเลยเป็นอะตอมแบบนี้นะครับ แต่เรื่องที่มันแปลกก็คือว่า แสงเนี่ยถ้าไม่มีใครไปรบกวนมันนะครับ มันจะมีสภาพเป็นคลื่น แต่ถ้าเกิดมีการตรวจสอบมันจะกลายเป็นอนุภาค เหมือนกับว่าถ้ามีอะไรไปรบกวนเนี่ย อย่างตอนนี้มีเครื่องไปตรวจนะครับ หรือแม้แต่คนเนี่ยถ้าเข้าไปสังเกตเนี่ย ถ้าไม่ไม่มีคนเข้าไปสังเกตนะครับ แสงก็จะเป็นคลื่น คนเข้าไปสังเกตเนี่ยครับ ก็จะเกิดเป็นอนุภาค เนลบอร์เขาสรุปว่าการรับรู้ของเรามีผลต่อธรรมชาติ ธรรมชาติไม่ได้ดำรงอยู่ด้วยตัวมันเองเสมอไป มันขึ้นอยู่กับการรับรู้ด้วย เดี๋ยวผมอธิบายให้เห็นภาพอย่างนี้แล้วกัน ตัวเราเนี่ยเป็นสสารใช่ไหมแต่หน่วยเล็กสุดของเราเนี่ยจริงๆก็คือเป็นธาตุเป็นอะตอมเนี่ยเป็นโมเลกุลนะครับ แล้วก็เป็นสสารแบบนี้นะครับ สสารก็จะมีสี่สถานะนะของแข็งของเหลวก๊าซนะครับ แต่เล็กไปกว่านั้นมันก็คือเรื่องของอะตอมนะครับ ในอะตอมมีนิวเคลียส นิวเคลียสมีโปรตอนมีนิวตรอนนะครับ ในนิวตรอนมีควาร์ก ควาร์กถือว่าเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุด แล้วก็หลังจากนี้ก็กลายเป็นเรื่องของพลังงาน ครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นเรื่องของการทดลองปรากฏการณ์ต่างๆ เราจะรู้เลยว่าความคิดของเราเนี่ย มันสามารถมีผลต่อสสารในระดับอะตอมได้ สามารถเปลี่ยนอะตอมนะครับ หรือเปลี่ยนอิเล็กตรอนเนี่ยที่เป็นอยู่สถานะของคลื่นเนี่ยให้กลายมาเป็นอนุภาคได้ด้วยความคิดของเรา เหตุผลก็เพราะว่าความคิดของเราเนี่ยครับมันก็ส่งสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกไปเหมือนกัน มันมีความละเอียดที่มันตรงกัน ดังนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้ ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ หลักการคล้ายๆกันคือเกมนะครับ ฉากที่เราเห็นเนี่ยมันจะปรากฏแบบนี้แต่แต่ฉากที่กว้างออกไปเนี่ยมันจะยังไม่ถูกสร้างนะครับ ต่อเมื่อที่ตัวละครของเกมเนี่ย เดินผ่านไปก็จะถูกสร้างขึ้นมา เพราะว่าระบบของเกมเนี่ยจะไม่สามารถสร้างฉากรอไว้ได้ เพราะมันเปลืองทรัพยากร ดังนั้นน่ะฉากที่ยังไม่ถูกรับรู้เนี่ยมันก็จะเป็นเป็นคลื่นพลังงานไม่มีอะไรปรากฏขึ้น ต่อเมื่อตัวละครเดินผ่านเข้าไป และเมื่อตัวละคร เดินออกจากฉากนี้ไปฉากนี้ก็จะหายไปนี่หลักการเป็นแบบนี้ซึ่งมันเหมือนกับในโลกความเป็นจริงเหมือนกันนะที่เราอยู่เพราะว่าไอน์สไตน์กับเนีลบอร์เขาทะเลาะกันเรื่องนี้แหละเขาบอกว่าต้นไม้ที่ล้มอยู่ในป่ามีเสียงไหมนะครับไอน์สไตน์บอกมีเนีลบอร์บอกไม่มีจนกว่าจะมีคนไปรับรู้สุดท้ายไอน์สไตน์ยอมรับนะครับว่าเนีลบอร์ถูกถ้าเราไม่รับรู้เนี่ยธรรมชาติอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่เราเข้าใจ ทีนี้เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนายังไงนะครับในวงจรปฏิจจสมุปบาทเนี่ยก็คือเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดความทุกข์เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยครับสอนไว้ก็คือไล่มาตั้งแต่เรื่องของอวิชชาความไม่รู้แล้วใครไม่รู้ล่ะก็คือสัตว์สัตว์ก็แปลว่าผู้ยึดติดผู้ยึดติดเนี่ยพอมีความไม่รู้ปุ๊บทำให้เกิดสังขารสังขารแปลว่าการปรุงครับ แล้วปรุงอะไรล่ะพุทธศาสนาเนี่ยกำหนดไว้ธาตุในธรรมชาติในโลกใบนี้ ในจักรวาลนี้มันมีอยู่หกนะครับก็คือปฐวีก็คือดินอาโปคือน้ำเตโชคือไฟวายโยคือลมอากาศธาตุเนี่ยคือธาตุที่ว่างนะแล้วก็มีเรื่องของวิญญาณธาตุด้วยคือธาตุที่หก แต่ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยพูดถึงเรื่องของธาตุธรรมชาติก็คือเป็นสสารและพลังงานและ background ก็เป็นพลังงานแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นสสารได้แต่วิทยาศาสตร์ยังไม่ได้ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องของวิญญาณธาตุตัวนี้ นะครับซึ่งทำให้ขาดรอยต่อในการอธิบายธรรมชาติความจริงของทั้งหมดนะ ทีนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์คิดว่า จิตหรือความคิดของเราเนี่ยเป็นการทำงานของสมองนะครับถ้าสมองตายจิตก็ดับไปด้วยก็คิดแค่นั้นแต่นักวิทยาศาสตร์สายควอนตัมเนี่ยเชื่อเรื่องของจิตมากขึ้นนะครับผมเอาภาพนี้มาให้ดูจริงๆแล้วก็ลองไป search ดูได้ครับจิตเนี่ยไม่ใช่ความคิดที่เกิดจากสมองนะเพราะว่าสัตว์หลายๆชนิดมีอุบัติเหตุแล้วหัวขาดก็ยังมีชีวิตอยู่ได้งูนี่ไม่มีหัวยังเลื้อยอยู่ได้นะครับอันนี้ไก่ไม้ที่ดังๆนะครับที่ไม่มีหัวแล้วก็อยู่ได้ต้องนานไก่ไทยก็มีนะครับอันนี้ก็หายไปหัวก็ยังไม่ตายเหมือนกันดังนั้นเนี่ยจิตไม่ใช่การทำงานของสมองแต่ทำงานร่วมกันครับจริงๆแล้วจิตหรือวิญญาณธาตุหรือตัวธาตุรู้เนี่ยเป็นตัวสร้างความคิดขึ้นมาด้วยซ้ำเพราะถ้าเราไปดูจากวงจรของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสังขารการปรุงเนี่ยปรุงอะไรก็ปรุงธาตุธรรมชาติตรงนี้โดยสัตว์ผู้ยึดติดเนี่ยปรุงเอาธาตุรู้นะครับมาปรุงตัวนี้ก่อนเลยคือวิญญาณ วิญญาณเนี่ยก็คือแปลว่าการรู้การรับรู้นั่นเอง แล้วก็วิญญาณก็ไปทำให้เกิดนาม นามก็คือความคิดอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็รูปรูปทางกายภาพ นะครับแล้วเกิดสลายตนะเนี่ยก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับก็ตรงนี้ก็จะเกิดเป็นคนและกระบวนการปฏิจจสมุปบาทเนี่ยกระบวนการที่ทำให้เกิดความทุกข์เนี่ยก็ต้องมีผู้ผู้เกิดมาที่จะรับความทุกข์ก็คือคนเรานี่แหละกระบวนการตรงนี้ก็อธิบายไว้ว่าคนเราเกิดมาได้ยังไงก็เกิดมาจากเนี้ย ทีนี้พอมาปรุงเป็นร่างกายเป็นคนเราแล้วเนี่ยพุทธองค์ก็กำหนดไว้ว่าเขาเรียกว่าเป็นขันธ์ห้าขันธ์เนี่ยแปลว่ากองก็คือว่ามีองค์ประกอบถึงห้าส่วนที่ประกอบเป็นชีวิตแล้วก็เป็นโลกและจักรวาลก็จะมีตัววิญญาณก็คือเป็นธาตุรู้ตัวนี้ซึ่งทำหน้าที่รู้รูปเวทนาสัญญาสังขาร ซึ่งในพุทธศาสนาจะบอกไว้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปหรือกลุ่มเวทนาสัญญาสังขารที่เป็นกลุ่มของนามเนี่ยรูปนามพวกนี้มีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เมื่อวิญญาณรู้ก็เกิดถ้าวิญญาณไม่รู้ก็ดับไปเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งปรากฏการณ์ในระดับอะตอมหรือระดับควอนตัมเนี่ยครับ มันมีสภาวะแบบนี้จริงๆคือถ้าเกิดว่าในอนุภาคถ้าเกิดเราเข้าไปสังเกตมันก็ปรากฏขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่สังเกตมันก็กลายเป็นคลื่นมันเป็นอย่างนั้นนะ นะครับในระดับอะตอมพุทธศาสนาก็อธิบายไว้เหมือนกันถ้าเรากลับไปย้อนดูเรื่องของตัวเรานะครับที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เอ่อความคิดเนี่ยเกิดขึ้นก่อนนะก่อนร่างกายการอธิบายคติของการเกิดของสัตว์เนี่ยถ้าสัตว์ร่างกายแตกทำลายไปแล้วเนี่ยการได้ภพใหม่หรืออัตภาพที่เป็นร่างกายใหม่ก็อยู่ที่ความคิดแหละความคิดถ้าเป็นกุศลก็อาจจะได้เป็นมนุษย์เทวดาความคิดที่เป็นอกุศลก็จะได้เป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ย ตัวความคิดนี่แหละครับมันสร้างรูปขึ้นมาเนี่ยมันก็ตรงกับหลักวิทยาศาสตร์ที่ว่าในระดับอะตอมนะครับจากคลื่นพลังงานกลายเป็นอนุภาคแล้วก็กลายเป็นรูปร่างกลายเป็นสสาร เออแล้วความคิดของเรานี่แหละครับเป็นตัวที่ไปสร้างมัน ตรงนี้มันก็สอดคล้องกับหลักการกฎแรงดึงดูดเหมือนกันสรุปความคิดของเรานะครับกำลังสร้างโลกและตัวเราในระดับอะตอมอยู่ตลอดเวลา นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเซลล์ในร่างกายเราก็เกิดตายอยู่ตลอดแล้วเราก็สร้างใหม่ขึ้นอยู่ตลอดนี่คือเหตุผลที่ว่าวันนี้ความคิดเชิงบวกเนี่ยสามารถสร้างเซลล์ใหม่สร้างร่างกายที่แข็งแรงขึ้นมาได้ความคิดเชิงลบก็จะทำให้ร่างกายแย่ๆได้เหมือนกันรวมถึงชีวิตของเราโดยรวมทั้งหมดกระบวนการเป็นอย่างนี้ผมสังเกตเห็นว่ามันอยู่ในทุกๆศาสตร์ความรู้เลยนะเป็นเหมือนธรรมชาติที่ซ่อนอยู่แล้วในพุทธศาสนาก็อธิบายตรงนี้ไว้ค่อนข้างละเอียด อ่ะทีนี้นะครับ ในหนังสือ The Secret เนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของว่าวันนี้หากคุณเนี่ยฉันมีเงินไม่พอจักรวาลก็ตอบสนองเช่นเดียวยากจนตลอดไปมันก็จะเกิดขึ้นในระดับอะตอมหากคุณเชื่อว่าคุณร่ำรวยและประสบความสำเร็จจักรวาลก็จะตอบสนองแรงสั่นสะเทือนเหล่านี้และมอบความมั่งคั่งร่ำรวยให้คุณไม่ช้าในระดับอะตอมมันจะเริ่มสร้างมาจากในระดับอะตอมแต่มันก็จะคนเราส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็นก็เลยรู้สึกแบบไม่เชื่อแล้วก็เปลี่ยน ความรู้สึกไปก่อนเปลี่ยนความเชื่อไปก่อนนี่คือปัญหา นะครับเนี่ยหากคุณอ้วนและสุขภาพไม่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับก็จะไม่มีวันผอมและฟิตได้นะครับจักรวาลจะมอบประสบการณ์ที่ทำให้อ้วนและไม่มีสุขภาพแข็งแรงต่อไปถูกก่อสร้างมาจากความคิดของเรา เพราะจริงๆความคิดเราเนี่ยคือสร้างตัวเราและจักรวาลนี้ขึ้นมาจริงๆอ่าสรุปวิธีการใช้ความลับก็คือจะขอเชื่อรับขอก็คือการร้องต่อจักรวาลนะครับหรือการนึกคิดนี่แหละครับว่าเราต้องการอะไรใช่ไหมครับแล้วก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นจริงทีนี้เนี่ยเราจะเชื่อได้เราก็ต้องมีข้อมูลพวกนี้ประกอบว่าเฮ้ยความคิดเนี่ยมันสามารถที่เปลี่ยนแปลงสสารในระดับอะตอมได้นะ จนก่อนที่มันจะเป็น สสารขนาดใหญ่ที่จับต้องได้หรือมองเห็นได้เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับนั้นก่อนอยู่แล้วดังนั้นความคิดเรามีอิทธิพลจริงๆนะครับแล้วก็การรับเนี่ยก็คือการที่รู้สึกมีความเชื่ออย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นะครับก็จะเป็นหลักการของขอเชื่อรับทีนี้เนี่ยในเรื่องของการ
ตูนขอโทษด้วยจ้าเหลืออีกห้านาทีจ้า
โอเคครับการจบรับการขอเนี่ยไม่ยากนักธุรกิจเราเนี่ยขอกันทุกเดือนอยู่แล้วนะประกาศเป้าหมาย <laughs> แต่ทีนี้เราจะเชื่อว่าเเราจะมั่นใจว่าเราจะได้เป้าหมายนั้นจริงๆหรือเปล่าเนี่ยมันจะพิสูจน์ยังไงใช่ไหมครับพอดีผมทำสไลด์เป็นภาพไม่ทันก็เลยเขียนมาให้เห็นว่าผลเนี่ยมันจะเกิดจากเหตุอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำอะไรมันก็เกิดขึ้นอยู่แล้วนะมันทำให้เรารู้สึกเชื่อได้อยู่แล้วแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องสร้างสร้างเหตุได้มากพอต่อให้ไม่มีความเชื่อนะผลลัพธ์ก็เกิดแต่โดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันจะมีการ action จากความคิดและอารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวผลักดันพฤติกรรมคิดอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ปัญหาอยู่ที่ว่าวิธีคิดเนี่ยทำให้เขามีความเชื่อมากพอหรือเปล่า มากพอก็คือแสนห้าในหนึ่งเดือน ขอเนี่ยไม่ยากแล้ว แต่เชื่อจะรู้ได้ไงว่าใครเชื่อจริงไม่เชื่อจริงนะครับ ต้องดูจากการลงมือทำคือถ้าเชื่อก็จะลงมือทำถ้าเชื่อน้อยทำน้อยเชื่อมากทำมาก ถ้าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็ทำทำหยุดหยุดอ่า ดังนั้นเราจะรู้ได้เลยว่าใครเชื่อหรือไม่เชื่อก็จากการลงมือทำ keyword คือทำยังไงให้เชื่อมากถูกไหมจริงวันนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าแสนห้าในหนึ่งเดือนบางคนก็อาจจะมีความเชื่ออยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีโครงสร้างมีองค์กรมีประสบการณ์อะไรเงี้ย แต่คนที่ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ก็จะรู้สึกว่ามันมันเกิดความรู้สึกมันเชื่อน้อยแล้ว วิธีการคือลองเปลี่ยนใหม่ ถ้าวันนี้ถ้าคนที่เป็นผู้นำระดับหนึ่งผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากถ้าแสนห้าในหนึ่งเดือนเนี่ยยังไม่เชื่อว่าจะทำได้เนี่ย ปีหนึ่งทำได้ไหม <laughs> ผมว่าผู้นำรุ่นใหม่บอกว่าทำได้นะใช่ไหมครับดังนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าทำได้หรือทำไม่ได้ แต่มันเป็นเรื่องของเวลาเป็นเรื่องของกรอบของเวลาที่มันเป็นปัญหา มันก็เลยกลับมาที่ว่าถ้าเวลาเราเปลี่ยนเรายืดเวลาไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องมาเพิ่มเนื้องาน สรุปมันก็เลยกลับมาเรื่องเบสิกที่นักธุรกิจเราสอนกันอยู่แล้ว ก็คือต้องทำงานพื้นฐานให้ได้มากพอ แต่ด้วยการที่วิธีคิดมันไม่ครบลูปแล้วก็มีความลังเลสงสัยไปด้วยสำหรับคนใหม่ๆ ว่าทำมากพอแล้วมันจะสำเร็จได้จริงเหรอ ตรงนี้อธิบายว่าเลิกคิดไปเลย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้นำระดับหนึ่งเนี่ยพอทำ แอมเวย์ เป็นทำงานพื้นฐานเป็นนะครับ ถ้ามีเวลามากพอเขาเบรกกันได้ทุกคนสำเร็จได้ทุกคน แต่เนื่องจากข้อจำกัดของเวลามันต้องภายในหนึ่งเดือน ดังนั้นเนี่ยการทำเคสมากต่อวันเลยกลายเป็นเหตุผลของความสำเร็จของทุกๆคนที่ทำ แอมเวย์ เป็นแล้ว นี่คือเหตุผลนี่คือข้อมูลที่ทำให้เราอาจจะรู้สึกได้เชื่อได้มากขึ้น แต่ไปประกอบกับความรู้สึกที่ว่ามันไม่ได้ยากหรือตรงไหนที่มันเป็นข้อติดขัดนะครับ เราก็พยายามเปลี่ยนให้เกิดความเชื่อ ถ้ามีความเชื่อได้นะครับ การ action หรือการลงมือทำเนี่ยหรือการสร้างเหตุในระดับอะตอมเลยก็ว่าเถอะมันก็จะเกิดขึ้นจริงอ่ะทีนี้นะครับมาเกี่ยวเนื่องกับหลักพุทธศาสนานิดนึงนะครับลองดูหลักการของขอเชื่อรับเนี่ยครับถ้าเทียบกับเรื่องของวิบากสี่เนี่ยครับฉันทาวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยลองมาดูนะครับ การขอหรือการตั้งเป้าหมายสิ่งที่เราต้องการเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเรามีความสุขหรือมีความต้องการจริงแล้วเกิดฉันทะจริงเนี่ยมันก็จะเกิดวิริยะวิริยะก็คือเรื่องของการทำเหตุให้มากพอ และเรื่องของความเชื่อนะครับ มันก็จะสะท้อนอยู่ในอารมณ์ตรงนี้จิตตะก็คือเรื่องของการโฟกัสก็คือการจดจ่อนั่นก็คือระบบความคิดของเรานั่นเองที่มีความเชื่อแล้วก็ความโฟกัสกับสิ่งที่เราทำแล้วก็ยังมีหลักของปัญญาแปะท้ายไว้ข้างหลังคือวิมังสามีการตรวจสอบด้วยว่าที่ทำเนี่ยมันถูกต้องตามแผนงานหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาหลักคิดทางตะวันตกและทางตะวันออกมาผสมผสานกันผมว่าจะประโยชน์ได้เยอะเลย แล้วก็เรื่องพรหมวิหารสี่นี้ก็เหมือนกัน วันนี้ถ้าเกิดว่าในหลักการของการขอเชื่อรับเนี่ยครับการรับเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปล่อยวาง การที่เราจะปล่อยวางผลลัพธ์ได้เนี่ยเราก็ต้องรู้เหตุรู้ผลของมันว่าเอ้ยความสามารถของเราในการทำต่อวันได้แค่นี้เต็มที่ดังนั้นตัวอย่างของการสร้างความสำเร็จของเราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบของเราเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปวอรี่หรือกังวลเราก็ทำให้เต็มที่ตามลูปของเรา ตามเนื้องานของเรา มันก็จะทำให้เราเหมือนโฟลว์มากขึ้นในการทำงานนะครับ แล้วประกอบกับเราใช้หลักของอิทธิบาทสี่เมื่อกี้ละก็ใช้หลักของพรหมวิหารสี่ก็คือเรื่องของการที่เรารู้ข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์กับผู้คนแล้วเราก็ไปทำประโยชน์ให้ผู้คน ใช้ความเมตตา นะครับ แล้วก็ใช้ความกรุณา เวลาใครเขามีปัญหาก็อยากแก้ปัญหาให้เขา ใครที่เขาเป็นสุขอยู่แล้วก็มุทิตาจิตกับเขา ส่งเสริมเขาดีใจกับเขาด้วย เพราะทุกคนก็เป็นทุกข์อยู่แล้ว ใครที่มีความสุขก็ดีใจเขาด้วย หรืออุเบกขา คนที่บางทีเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้เนี่ยก็ปล่อยวาง หรือเราแนะนำแล้วเขาไม่เอาเนี่ยเราก็ปล่อยวาง ตรงนี้ก็จะเป็นหลักที่ดูแลจิตใจของเราในการทำงานพื้นฐาน แล้วก็จะสอดคล้องกับหลักการของขอเชื่อรับ แล้วเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ยสำคัญมากๆ ก็จะทำให้เราเข้าใจธรรมชาติความจริงของชีวิตทั้งหมด แล้วเราก็สามารถที่ปล่อยวางมันได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลักอริยสัจสี่กับหลักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยในระดับอะตอมเนี่ยผมว่าเหมือนกันเลย ลองไปศึกษาดีๆนะครับ มีความสอดคล้องกันมากๆ แนวคิดเรื่องของกฎแรงดึงดูดกับหลักคิดหลักธรรมทางพุทธศาสนาเนี่ย ใช้ร่วมกันได้จะดีมากๆ คนส่วนใหญ่บางทีเนี่ยขอไม่ยาก แต่เชื่อเนี่ยเริ่มยากแล้วรับนี่เริ่มยากไปอีกเพราะว่ามันยังไม่ปรากฏ แต่เมื่อกี้อธิบายให้เห็นแล้วว่าจริงๆกระบวนการสร้างเนี่ยมันสร้างในระดับอะตอม มันยังไม่ปรากฏรูปขึ้นมา ขออย่าอย่าเพิ่งไม่เชื่อ เพราะเมื่อไหร่ที่เราไม่เชื่อ เราก็กำลังสร้างสถานการณ์ที่มันไม่เป็นจริงตามนั้นในระดับอะตอมเหมือนกัน ซึ่งไอ้ความไม่เชื่อเนี่ยมันสะสมมานาน มันก็จะมีมวลของกระบวนการสร้างเนี่ยสะสมอยู่ สังเกตดูว่าถ้าคนที่ไม่เชื่ออย่างสุดๆ ไม่ตัดสินใจอย่างสุดๆ ไม่มีพลังความเชื่อที่มากพอบางทีแบบว่า มันอาจจะไม่สามารถที่จะชนะไอ้ความเชื่อความไม่เชื่อที่สะสมมาก่อนหน้านี้ได้ ดังนั้นนะครับ ลองเรียนรู้หลักการตรงนี้เราแบบปรับใช้ผมว่าได้ประโยชน์ผมก็ ฝากข้อมูลไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ข้อมูลสุดยอดมากนะคะตูนนะคะ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดแล้วก็